สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ เรามาอยู่ที่ อำเภอทรายมูลนะครับ จังหวัดยโสธร วันนี้เรามาเจาะบ่อบาดาลครับ ตัวนี้เป็นบ่อขนาด 6 นิ้ว ตอนนี้เราเจาะไปที่ 57 เมตรแล้วนะครับ เจาะไป 57 เมตร บ่อขนาด 6 นิ้วนะครับ ตอนนี้ได้น้ำเยอะแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้เราติดโซล่าเซลล์ด้วยนะครับ ตัวนี้ชุดนี้เป็นพร้อม เจาะบ่อบาดาลแล้วก็ติดโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้เราติดเป็นชุด 4 แผง แผง mono นะครับ แล้วก็ปั๊ม submerse ของยี่ห้อโจได แต่ตัวนี้นะครับ อยู่ที่วัดนะครับ อยู่ที่วัด ตอนนี้เป็นป่าทุเรียนเก่านะครับ เป็นเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่ เป็นดินมีรอยรถไถนะครับ ตรงนี้เป็นป่าทุเรียนเก่านะครับ ปลูกมาประมาณ 2 ปีนะครับ แล้วก็ รดน้ำไม่ไหวนะครับ ใช้สายยางนะครับ แบบนี้นะครับรดแล้วก็ ทำให้ทุเรียน ขาดน้ำนะครับ แล้วก็ ตายไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนแผนใหม่นะครับ จะปลูกเป็น อย่างอื่นนะครับ วันนี้เราเจาะบ่อบาดาลนะครับ ขนาด 6 นิ้ว แล้วก็ติดโซล่าเซลล์ 4 แผงจุดนี้เป็นปั๊ม submerse ของยี่ห้อโจได ไปดูปริมาณน้ำก่อนนะครับ ที่เราเจาะได้นะครับ น้ำถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่เราก็ยังเจาะอยู่นะครับ เจาะไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ถ้าติดโซล่าเซลล์ 2 นิ้วก็สบายๆนะครับ แต่วันนี้เราจะติดเป็นนิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าจะขึ้นแผงสูงนะครับ ต้องใช้รถสปริงเกอร์ จะขึ้นแผงสูง เราจะติดเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งพอนะครับ แต่ว่าน้ำก็เหลือๆแล้วล่ะครับ ตามที่ท่านดูนะครับ เนี่ยครับไหล มาเลยนะครับ เต็มพื้นที่ตรงนี้แล้ว อันนี้เราเจาะแบบใช้ลมนะครับ ใช้แอร์ใช้ลมเป่านะครับ ถ้าเจาะแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้น้ำนะครับ ถ้า ท่านให้รถที่มาเจาะนะครับ เป็นรถแอร์แบบนี้นะครับ เป็นตู้แอร์แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ ถ้าท่านเจาะแล้วนะครับ ไม่มีน้ำออกแบบนี้นะครับ ออกที่ปากท่อแบบนี้ แสดงว่าเจาะไม่ได้น้ำนะครับ ต่างกันนะครับกับแบบน้ำวนนะครับ ถ้าเป็นเจาะแบบนี้นะครับ เจาะครั้งแรกจะไม่ได้เอาน้ำลงไปเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบน้ำวนนะครับ จะต้องเอาน้ำมาเลี้ยงนะครับ เอาน้ำมาเลี้ยงเพื่อให้ดันดินขึ้นมาครับ วันนี้ทีมงานของเรานะครับ รับเจาะพร้อมติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ชุดนี้ชุด 4 แผงอยู่ที่จังหวัดยโสธร ชุดนี้เราติดอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับพร้อมเจาะนะครับบ่อ6นิ้วบ่อขนาด6นิ้วนะครับไม่ได้น้ำไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าท่าน จะเสียเงินฟรีนะครับไม่เหมือนเราใช้แบบน้ำวนนะครับถ้าน้ำวนจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราได้น้ำเยอะขนาดไหนนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเจาะไป แล้วมีน้ำพุ่งขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ท่านก็ไม่ต้องห่วงนะว่าจะไม่ได้น้ำนี่คือน้ำที่เจาะได้ทั้งหมดนะ ไม่ได้เอาน้ำมาเลี้ยงแม้แต่นิดเดียวนะครับ เจาะแบบแห้งๆลงไปเลยนะครับ สนใจนะครับโทรหาทีมงานของเราได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรนะครับด้านหลังทีมงานของเรา 087 0263118 และ 085 9266349 นะ ขออภัยนะครับพอดีน้องเขาเดินออกไปไม่รู้ตัวนะครับเบอร์โทรตรงนี้เลยนะ ก็ ถ้าเราเจาะไม่ได้น้ำนะครับเราไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าติดโซล่าเซลล์แล้วจะไม่ได้น้ำเพราะว่าเรามาด้วยกันนะครับ เจาะไปด้วยติดตั้งไปด้วยแบบนี้คือได้น้ำชัวร์ๆนะครับ บางท่านก็อาจจะเสียความรู้สึกนะครับกับที่ให้ช่างเจาะบาดาลมาเจาะ แล้วก็ช่างบอกว่าเจาะได้น้ำแล้วนะครับ แต่พอให้ช่างโซล่าเซลล์มาติด ไม่ได้น้ำนะครับไม่มีน้ำนะครับ ถ้าปัญหานี้ก็จะหมดไปนะครับถ้า ท่านให้ทีมงานของเรามาเจาะแล้วก็มาติดตั้งให้ด้วยแบบนี้นะครับ เรารับทั่วภาคอีสานนะครับ เนี่ยครับตอนที่ยังเจาะอยู่ก็ยังมีน้ำออกมาเรื่อยๆนะครับไหลทิ้งไปเรื่อยนะครับ ถ้าเป็นรถน้ำวนครับ จะทำเป็นแอ่งไว้นะเป็นอ่างไว้แล้วก็สูบน้ำตรงนั้นแหละครับตรงที่ไหลออกมาแล้วก็วนกลับขึ้นไปอีกทีนะครับ อันนี้เราใช้ลมนะครับใช้เป็นลมครับลมมาสายลมมาจากตรงนู้นนะครับ ท่านเห็นสายเนี่ยสายนี้คือสายลมครับออกมาจากตู้ตรงนู้นครับ ก็จะตัดปัญหาเรื่องเจาะแล้วไม่ได้น้ำนะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์ไม่ได้น้ำนะครับ ที่เรา ออกรถเจาะน้ำมาก็เพราะว่าบางทีนะครับเราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์เสียความรู้สึกครับไม่ได้น้ำนะไม่มีน้ำให้ช่าง เจาะบาดาลที่ อาจจะเป็นช่างแบบ สุกเผาจินนะบางท่านนะครับเจาะแล้วก็ไม่ได้น้ำก็บอกว่าโอ้น้ำเยอะพอนะ พอแค่นี้แหละแต่พอเราไปติดตั้งจริงๆไม่ได้น้ำนะเราก็เลยตัดปัญหาตรงนั้นไป บางท่านนะบางบ่อก็เจาะไปนะก็ได้ ไปเจอหินแข็งหน่อยนะครับก็เปลี่ยนหัวเจาะนะครับให้เป็นหัวเล็กลงนะครับทำให้ submerse ของเราลงไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็เกิด ไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเราเจาะเองติดตั้งเองคงจะ ตัดปัญหาพวกนั้นไปครับได้น้ำแค่ไหนเราก็คุยกันนะครับ บางพื้นที่อาจจะไม่มีน้ำนะครับ แต่บางพื้นที่ก็น้ำเยอะ ตัวนี้ก็อย่างต่ำๆก็ต้อง60 เมตรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็น้ำเยอะแล้วนะครับถ้าเจาะได้เราก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปด้วยนะครับตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับ ตัวนี้เราจะติดเป็นปั๊มของยี่ห้อโจไดนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายไปถึง ตอนติดตั้งนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไป สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ จะไปดูเบอร์โทรใหม่นะครับ นี่นะครับเบอร์โทรนะครับ 087 026 3118 และ 085 926 6349 นะครับทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ หรือว่าร้านศักดิ์ชัยบริการนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ 087 026 3118 และ 085 926 6349 ครับผม จะไปดูชุดโซล่าเซลล์ครับ วันนี้ก็ช่างผู้ทำงานนานเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อาจจะใส่ กางเกงไม่สุภาพหน่อยนะครับเพราะว่ามาเล่นที่ตมที่โคลนนะครับ อันนี้เป็นแผงโมโนขนาด 350 วัตต์นะครับเป็นของยี่ห้อจินโกะนะแผงสวยๆจากยี่ห้อจินโกะ ยี่ห้อจินโกะ350 วัตต์โมโน ขอโทษทีนะครับเดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อน ขออภัยนะครับ นี่ครับเป็นแผงโมโนนะครับแผงโมโนขนาด350 วัตต์ น้ำเยอะมากนะครับบ่อนี้ก็น้ำก็ใสแล้วแหละ เป่าน้ำล้างน้ำเป่า นี้ อยู่ที่60 เมตรนะครับ60 เมตรเดี๋ยวถ้าลองเป่าน้ำดูนะถ้าไม่พอยังไงก็ต่อไปอีกนะ ยังไม่พอนะครับเจาะอีกเจาะเพิ่มนะครับ ได้น้ำแน่นอนนะครับน้ำไม่พอใช้เราไม่คิดเงินนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ น้ำไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องหาทางให้น้ำไปใหม่นะครับ ตอบ เดี๋ยวกั้นน้ำตรงนี้ไหลมาพี่นะครับ ปิดตรงนี้ครับ เอาปิดตรงนี้มันไหลมาทางนี้ครับมันไหลเดี๋ยวรถเขาออกก็ได้ น้ำไป ขวางทางตัวเองแล้วนะครับจะออกไม่ได้แล้วรถนะครับ ดีนะครับที่อันนั้นเป็นพระอาจารย์นะครับที่ให้เรามาเจาะแล้วก็ ติดตั้งโซล่าเซลล์ให้นะครับ อันนี้เป็น คนดูแลสวนนะครับเมื่อก่อน เราสอบถามกันไปมาบอกว่าปล่อยทิ้งไปเพราะว่า รดน้ำไม่ไหว ไม่มีแท้งรอแท้งจน ต้นทุเรียนตายหมดนะครับ เราก็จะต่อการเพิ่มนะครับ เอาจนให้น้ำเหลือใช้นะครับพอใช้ ไม่ได้บอกว่าแข็งมากถ้าท่านไปเจอนะครับเราเคยเจอนะครับ ลูกค้าบอกว่าไปเจอช่างที่เจาะบาดาลบอกว่าโอ้โห ดินหินแข็งมากนะเจอหินแข็งมากพอแค่นี้นะครับ อย่างนั้นท่านอาจจะไม่ได้น้ำเลยนะครับหรือว่าอาจจะได้น้ำน้อยๆนะครับ หินแข็งอย่าไปกลัวนะครับรถพวกเราไม่ได้กลัวว่าหินแข็งนะครับขอให้เจอน้ำนะครับ ถ้าไม่ได้น้ำก็ย้ายบ่อใหม่ให้แค่นั้นเองครับ ติดตั้งไปแล้วเนี่ยไม่ได้น้ำเนี่ยไม่คิดเงินนะครับเก็บของกลับบ้านเลยนะครับ แต่ไม่เคยนะไม่เคยเจอที่ว่า เจาะไปแล้วไม่ได้น้ำนะเพราะว่าของเรา มีเครื่องตรวจเช็คหาตาน้ำนะครับ วัดหาตาน้ำก่อนครับ แล้วค่อยมาเจาะอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ โอ้ เล่นกันเลยนะครับ วันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับได้น้ำเยอะมาก ได้น้ำเยอะแบบ เหลือๆใช้ เดี๋ยวขออนุญาตไป หยิบของให้ดูก่อนนะครับ ครับนี่ก็คือนะครับเครื่องตรวจวัดหาตาน้ำนะครับของเรานะครับ จะพลาดน้อยนะครับพลาดน้อยนะครับก็หาเวลาเราไปอาจจะเจาะบ่อบาดาลเราก็ไปหาดูว่าตรงไหนที่น้ำเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ในพื้นที่ตรงนั้นเราก็เจาะให้ได้น้ำ เยอะที่สุดแล้วก็ไม่ลึกไม่ลึกมาก ที่เห็นเจาะลึกๆก็เจาะ ไปเรื่อยๆนะครับเจาะไปเพื่อ ให้ลูกค้าดีใจนะครับเพราะว่าแต่ว่าน้ำเราได้เยอะแล้วนะครับ submerse นะครับวันนี้เราจะติดเป็นตัวนี้นะครับ1แรง4แผงครับ นี่ครับ13 คิวนะครับ เป็นบ่อ4นะครับ แล้วก็13 คิวนะครับหย่อนลึก45 เมตรไม่เกินนะครับเมตร45อันนี้คือ96 โวลต์นะครับ750 วัตต์750 วัตต์คือ1แรงนะครับ ถ้าแรงครึ่งก็คือ 1,100 นะครับ ถ้า2แรงก็คือ 1,500 นะครับ อันนี้ได้น้ำประมาณ13 คิวครับเราจะติดตั้งเป็นตัวนี้ไปนะครับ บางท่านนะครับบอกว่า submerse 750 วัตต์ติด2แผงได้ไหม ได้นะครับ ได้แต่ว่าเขาจะทำงานไม่เต็มที่ครับบางท่านก็บอกว่าทำไมจะไม่เต็มที่เพราะว่าเราใช้แผง400 วัตต์42ก็เป็น8เป็น805 800 วัตต์นะมันก็เกินตัวนี้ไปแล้ว แต่ท่านไม่ได้ดูว่านะครับ โวลต์ที่เขาทำงานต่ำสุดอยู่ที่96โวลต์นะครับ96โวลต์ยังทำงานไม่เต็มที่นะครับ เขาทำงานเต็มที่นะครับถ้าเราไปดูข้อมูลเขาจริงๆครับอยู่ที่190โวลต์นะครับ180 180 190ไม่เกิน200โวลต์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากให้ submerse นะครับของท่านทำงานในช่วงที่แดดอ่อนท่านก็ต้องเบิ้ลแผงไปนะครับ แผงหนึ่งนะครับถ้าเป็นแผง mono แผง poly ที่เป็นแผงรุ่นเก่าครับจะได้ที่36โวลต์นะครับ2แผงท่านก็คูณไปนะครับ36ก็เป็น60นะครับ60เป็น70 70กว่าโวลต์เองนะครับ72โวลต์นะครับยังไม่ถึงโวลต์สตาร์ทของเขาด้วยซ้ำนะครับเนี่ยครับสตาร์ทคือ96นะครับให้ท่านไปดูตรงนี้ด้วยนะครับถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้นะครับแต่ทำงานไม่เต็มที่นะครับ ไอ้750วัตต์คือกำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ถ้าท่านซื้อแผง400วัตต์2แผงไป ท่านไปติดตั้งครับถ้าท่านไปวัดดูยังไงก็ไม่ถึงนะครับไม่ถึง800แน่นอนครับ ยิ่งถ้าท่านติดไปเนี่ยถ้าท่านเปิดใหม่ๆปุ๊บถ้าท่านติด4แผงนะครับก็จะขึ้นประมาณ160 170นะครับ150บ้างนะแต่พอปั๊มทำงานเต็มที่ปุ๊บโวลต์ก็จะลดลงเพราะว่ามันไปโดนไอตัวปั๊มโหลดลงไปนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ในอีกคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ดูเจาะน้ำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางน้ำหน่อย เอาให้เยอะๆสะใจไปเลยนะครับให้ ลูกค้า พอใจไปเลยครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็ น่าจะน้ำเยอะอยู่ อันนี้เรามาวัดหาตาน้ำตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็เพิ่งได้มาเจาะแล้วก็มาติดตั้ง กับคลิปอาจจะยาวนะครับ ก็ต้องขออภัย เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับคลิปนี้อาจจะ ถ่ายทำแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าท่านสังเกตนะครับที่เป็นก้อน สองก้อนตรงนั้นนะครับ ที่เรียงกันอยู่ ตรงนั้นจะเป็นหินตาน้ำนะครับ หินตาน้ำทั้งหมดถ้าไปเจอตาน้ำใหญ่นะครับจะมีหินก้อนแบบนี้ออกมา ไม่ใช่ก้อนสีขาวนะครับก้อนสีแดงๆ จะมีก้อนที่หยิบขึ้นไปเดี๋ยวพาไปดูหน่อย เนี่ยครับสองก้อนนี้นะครับ คือหินตาน้ำ ส่วนนี้คือน้ำที่เจาะได้ ถ้าท่านยังเจาะอยู่นะครับถ้าช่างเจาะบาดาลยังเจาะอยู่แล้วได้น้ำออกขนาดนี้เนี่ยให้ท่านดีใจไว้เลยนะครับน้ำเยอะมากนะครับ ถือว่าน้ำเนี่ยเยอะสุดๆเลยนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็ท่อ2 นิ้วก็สบายนะสบายใจได้เลยนะท่อ2 นิ้วของท่าน ถ้าท่าน ถ้าเป็นชุดที่ประกอบนะครับให้ลูกค้าเราก็มีนะครับให้ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับลืมบอกไปนะครับสำหรับท่านที่ให้เราไปเจาะบ่อบาดาลให้แต่อยากติดตั้งเองนะครับเรามีชุดประกอบเสร็จไปส่งให้ท่านนะครับแล้วก็สอนกัน ในขณะที่เจาะอยู่เราก็สอนกันนะสอนการติดตั้งสอนวิธีการติดตั้งนะครับพอเจาะเสร็จ ถ้าไม่ค่ำนะครับเราก็อาจจะช่วยท่านหย่อน submerse ลงด้วยก็ได้นะครับ ถ้าท่านให้เราไปเจาะบ่อบาดาลนะครับแล้วก็สั่งชุด ประกอบไปติดตั้งเองก็ได้นะครับเราก็จะได้ไปส่งให้ด้วยนะครับอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือว่าจะให้เราไปติดตั้งให้ด้วยก็ได้นะครับ เราไปดูหินตาน้ำชัดๆนะครับ นี่ครับอันนี้คือหินตาน้ำนะครับ ถ้าเป็นหินแบบนี้นะครับก็ถือว่าได้น้ำเยอะแน่นอนนะครับยังไงก็เยอะนะครับ อันนี้คือหินตาน้ำครับ เดี๋ยวเจาะลงไปอีกนะครับ ดูนะครับว่า ในช่วงที่หยุดไปพักหนึ่ง ก็จะมีน้ำเอ่อขึ้นมาในบ่อก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตพอ หยุดการถ่ายทำ ก็เดี๋ยวให้ดูสักพักหนึ่งก็ได้นะครับ ต้องขออนุญาตไปหา กับข้าวให้ทีมงานก่อน ก็ช่วง นี้ก็เที่ยงแล้ว เที่ยงพอดี เที่ยงตรงพอดี วันนี้เรามากันหกชีวิต <laughs> มาหกชีวิต อุ๊ย เกือบเข้ากล้องนะเกือบเข้าโทรศัพท์นะ ครับวันนี้ก็คงต้องขออนุญาตนะครับ พอแค่นี้นะครับ จบการถ่ายทำถ่ายคลิปแค่นี้นะครับ ผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรมาหาทีมงานของเราได้นะครับ ที่เบอร์โทร 087 0263118 และ 085 9266349 ครับผม ขออนุญาตเลยครับผม สวัสดีครับ